ถ้าสัญลักษณ์การอไม่เจอเท็จคู่เลยสักชุดเดียว ผลลัพธ์นี้จริงหมดเลยทุกช่อง มาครับน้องนะบทนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนเนื้อหาเรื่องตรรกศาสตร์กัน เราจะเรียนเนื้อหาเรื่องตรรกศาสตร์กัน ตรรกศาสตร์หรือ logic นะครับ มันคืออะไรนะครับตรรกศาสตร์หรือ logic มันคืออะไร เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง มันเป็นคณิตรูปแบบหนึ่งนะ เป็นคณิตศาสตร์รูปแบบหนึ่งที่เราไม่ได้เอาตัวข้อมูลหรือตัวโจทย์มาทำแบบบวกลบคูณหาร แต่มีการกระทำบางอย่างนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนนะ อารมณ์คล้ายๆเรียนเรื่องเซตเลย อารมณ์คล้ายๆเรียนเรื่องเซตเลยครับ ตรรกศาสตร์มันคืออะไร อธิบายกันก่อนนะครับ ในหน้าที่1นะ อยากเขียนอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก่อน ตรรกศาสตร์เนี่ยหรือภาษาอังกฤษพี่ใช้ทับศัพท์เลยนะว่า logic นะ ตรรกศาสตร์หรือ logic เนี่ยนะครับเป็นคณิตศาสตร์นะครับที่มีตัวโจทย์นะครับไม่ได้เป็นแบบสมการนะไม่ได้มาเป็นแบบฟังก์ชัน ไม่ได้มาเป็นแบบ ตัวเลข ตัวโจทย์เนี่ยเราเรียกมันว่าประพจน์นะตัวโจทย์เราเป็นสิ่งที่เรียกว่าประพจน์นะครับอาจจะเป็นกลุ่มข้อความหรือสัญลักษณ์เชิงอะไรมาบางอย่างนะครับตัวโจทย์เราเรียกว่าประพจน์ภาษาอังกฤษเรียก statement โดยคำตอบของเรื่องนี้ที่มันจะตอบกันเลยเนี่ยมันจะตอบอยู่ 2 อย่าง ตัว T ภาษาไทยอ่านว่าจริง ภาษาอังกฤษก็ true ตัว F คำตอบมี 2 แบบนะ ภาษาอังกฤษนะครับอ่านว่า false ภาษาไทยเรียกเท็จภาษาอังกฤษอ่านว่า false เป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยการเรามีโจทย์เป็นสิ่งที่เรียกว่าประพจน์ basic เลยสิ่งที่เรียกว่าประพจน์ โดยประพจน์เมื่อเอาไปวิเคราะห์ตามหลักทฤษฎี logic หรือทฤษฎีตรรกศาสตร์จะได้คำตอบออกมาอยู่เพียง 2 รูปแบบคือตัว T คือ true จริง F false เท็จแค่นั้นเห็นไหมแค่นั้นเลยแค่นั้น ทีนี้ลองมาดูยกตัวอย่างประโยคข้อความง่ายๆสั้นๆ ลองมาดูยกตัวอย่างประโยคข้อความง่ายๆสั้นๆ ข้อความนี้บอกว่าข้อที่1นะครับ ETC เป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดของพระนครเหนือนะครับ ลักษณะเนี้ยเหมือนเป็นประโยคบอกเล่า ที่สามารถบอกค่าความจริงได้นะครับว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ อันนี้ก็ถ้าตามสถิตินะครับ อันนี้ <laughs> กูต้องอวยสถาบันก่อน มีค่าความจริงเป็นจริงนะครับ บางคนก็จะตอบเท็จนะครับ เรื่องของมึงนะครับไอ้เหี้ยนะกูตอบจริง ถัดมาข้อ 2 4บวก5ไม่เท่ากับ5บวก4ประโยคลักษณะนี้มีคำว่าไม่เข้ามาเหมือนเราเรียนภาษาไทย อันนี้เป็นลักษณะเหมือนประโยคแบบปฏิเสธปะทีนี้ถ้าประโยคมาในลักษณะเชิงบอกเล่า หรือประโยคในลักษณะเชิงปฏิเสธที่อ่านแล้วน้องเนี่ยอันนี้คือจริงจังนะที่อ่านแล้วน้องสามารถบอกได้เลยว่าประโยคเนี้ยกำลังพูดความจริงหรือโกหกกูบอกเลยแม่งโกหก4บวก5ได้9 5บวก4ก็ได้ 9 แต่แม่งบอกว่าไม่เท่ากันไม่เท่ากับไอ้เหี้ยนี่คือตอแหลครับมีค่าความจริงเป็นเท็จครับอะไรลักษณะเนี้ยแต่ถ้าประโยคต่อจากนี้ลงมาเป็นลักษณะแบบใจความที่มันเป็นตระกูลพวกประโยคขอร้องประโยคคำสั่งไม่ใช่แบบบอกเล่าไม่ใช่ปฏิเสธอะไรเงี้ยไม่มีประธานกริยากรรมอยู่ๆก็ขึ้นมาว่าห้ามคุยในเวลาเรียนอันนี้ลักษณะแบบขอร้องคำสั่งกรุณาหยุดดูหนังโป๊เนี่ยอะไรเงี้ยขอร้องคำสั่งสบายดีหรือเปล่าจ๊ะหรือแม้กระทั่งหัวข้อที่ 5 ประโยคอันนี้ลักษณะเหมือนคำถามสามอันเนี้ยห้ามคุยกันในเวลาเรียนกรุณาหยุดดูหนังโป๊สบายดีหรือเปล่าจ๊ะลักษณะข้อความเป็นคำสั่งเป็นขอร้องเป็นคำถามอะไรพวกนี้ บอกค่าความจริงไม่ได้ คือถ้ามันอ่านแล้วให้ความรู้สึกว่าน้องสามารถบอกได้ทันทีว่าข้อความเนี่ยแม่งจริงจังหรือตอแหลเนี่ยแม่งก็จะเป็นประโยคพวกตระกูลบอกเล่าปฏิเสธตอบจริงตอบเท็จได้อะไรประมาณนี้ หรือข้อ 6 เขาเป็นคนสอนที่หล่อที่สุด อ้าวนี่บอกเล่านี่ แต่ทีนี้บอกเล่าเนี่ยคือเขาใช้คำตัวประธานของประโยคเนี่ยเป็นคำว่าเขาคำถามคือเขาคนนั้นคือใครนะเขาคนนั้นอาจจะเป็นดารา เขาคนนั้นอาจจะเป็นนักการเมือง เขาคนนั้นอาจจะเป็นนักโทษ เขาคนนั้นอาจจะเป็นนักกีฬา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าหน้าตาของเขาแต่ละคนเป็นยังไง อาจจะหน้าตาหล่อ อาจจะหน้าตาปานกลาง อาจจะหน้าตาหล่อมากนะครับ ซึ่งถ้าพูดว่าเขาเป็นคนหล่อที่สุดโอเค บอกเล่าก็จริงนะ แต่มันเป็นความจริงที่แบบกำกวมอ่ะ คือมันฟันธงไม่ได้ 100%เพราะเราพูดเราก็ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร ลักษณะบอกเล่าวันนี้คือมีประธานแบบไม่ชัดเจนนะครับ แบบบอกเล่าแบบไม่ชัดเจน พี่ก็ถือว่าตีค่าความจริงไม่ได้ หรือถ้าข้อ 7 y บวก1เท่ากับ1เฮ้ย อันนี้มันสมการนี่ พี่เรียกว่าสมการแล้วกัน ถ้าสมการนะคำถามคือพี่สามารถบอกค่าความจริงได้ไหมว่าสมการนี้ถูกต้องสมการนี้เป็นจริง พี่บอกเลยว่าพี่บอกไม่ได้ อ้าวพี่ทำไมบอกไม่ได้ล่ะ ก็สมการตัวแปรกำลังหนึ่งลองย้ายข้างดูสิ มันอาจจะย้ายข้างหรือทำอะไรก็ได้ไง แต่คือตรรกศาสตร์อ่ะมันไม่มีการคิดบวกลบคูณหารคิดเลขย้ายข้างอะไรเลยนะครับ ถ้าโจทย์ basic นะ อันเนี้ยตีความหมายได้อย่างหนึ่งสมการเนี้ยใช้คำว่านะที่มันบอกค่าความจริงไม่ได้นะ สมการเนี้ยจะเป็นจริงได้ถ้า y เป็น0ไหมถ้า y เป็น0สมการนี้เป็นจริงเลย ตอบจริงได้ทันที แต่ถ้า y เป็นค่าอื่นที่ไม่ใช่0สมการนี้ก็เท็จทันทีเลย แต่คำถามคือเขาเขียนสมการมา แต่เขาไม่ได้บอกว่าเราจะแทนค่า y ด้วยค่าอะไร เขียนเป็นสมการลอยๆ ทิ้งไว้ให้เราเคว้งแบบนี้เฉยๆ ซึ่งตรงนี้มันก็จะอารมณ์เหมือนเขาเป็นคนสอนที่หล่อที่สุด เขาคนนั้นหรือตัว y ตัวนั้นเราไม่รู้ว่า y หรือเขาเป็นอะไรเป็นเลขอะไร ดังนั้นมันเป็นลักษณะแบบ สมการหรือประโยคบอกเล่าที่กำกวม ก็ไม่สามารถตีค่าความจริงได้ครับ อะไรประมาณนี้เราดูอย่างข้อ 8 ข้อใดเป็นประพจน์พร้อมให้เหตุผลนะครับไม่ต้องให้เหตุผลก็ได้ ลองดูง่ายๆ พี่จะไล่ให้ดูฟังง่ายๆนะครับกอไก่โจทย์บอกฝนตกบ่อยๆเลยนะพูดลอยๆขึ้นมาฝนตกบ่อยๆเลยนะขอไข่9หาร3ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ขอไข่พิกาทิ้งได้เลยครับอันนี้เป็นประโยคคำถามที่บอกแล้วประพจน์จะเป็นได้จะต้องเป็นบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธที่อ่านแล้วจับใจความได้อย่างชัดเจนคอควาย ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มอาเซียน บางคนก็รู้เลยว่าจริงหรือไม่จริงบางคนก็เปิด Google ดูนะครับเนี่ยซึ่งถ้าเป็นประโยคลักษณะเนี้ยมีประธานที่เป็นนามธรรมชัดเจนว่าเรารู้ว่าเขาคือใครที่ไหนอย่างไรแล้วมีข้อมูลที่ชัดเจนเนี่ยบอกมาอย่างเงี้ยญี่ปุ่นเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มอาเซียนพี่ไม่รู้แหละจริงไม่จริงแต่พี่มั่นใจเลยถ้า search Google น้องจะสามารถตอบได้เลยว่าจริงหรือเท็จดังนั้นเนี่ยไอ้คอควายของน้องเนี่ยครับเป็นอย่างแน่นอนหรืององูประเทศไทยมี74จังหวัดนะเราเคยเรียนกันมาประเทศไทยมันไม่ได้มี70พูดผิดประเทศไทยมี73จังหวัด เราเคยเรียนมาประเทศไทยแน่นอนมันไม่ได้มี 73 จังหวัด ตอนนี้จังหวัดมันมากกว่า 73 แล้วนะครับ แต่พี่จำเลขเป๊ะๆได้ไหมไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่พี่มั่นใจว่าประโยคอันเนี้ยเป็นเท็จแน่นอนนะครับ เป็นเท็จในที่นี้ตีความจริง ตีความเท็จได้ สิ่งเหล่านั้นที่ตีความจริงความเท็จได้ มันเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าประพจน์ครับกอไก่ฝนตกบ่อยๆเลยนะ ลักษณะนี้นะครับ มันก็เหมือนแบบเป็นคำอุทานลอยๆขึ้นมานะ จะไม่เป็นคำสั่งก็ไม่ใช่ ขอร้องก็ไม่ใช่ เหมือนแบบเหมือนคำกริยาวิเศษพูดลอยๆขึ้นมา ดังนั้นกอไก่พี่ถือว่าไม่มีมูลความมากพอนะครับ ที่มันจะเป็นแบบเรียกว่าเป็นประพจน์ได้ โอเคไหมอ่ะเนี่ยคือตัวอย่างแปลข้อแรก นี่คือตัวอย่างแปลข้อแรก ให้น้องดูแบบ sample ง่ายๆ ให้ดู sample ง่ายๆก่อน ต่อมานะครับ เราจะเข้าโหมดที่มันดูแบบมีความจริงจังเข้ามานิดนึง ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ในหน้าที่ 2 ทีนี้อย่างที่พี่บอก อันนี้หน้า 2 คือสืบเนื่องจากว่าโจทย์เราใช้คำว่าสืบเนื่องจากว่าตัวโจทย์เราเนี่ยเรื่องตรรกศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้เป็นการทำคณิตศาสตร์เชิงแก้สมการบวกลบคูณหารย้ายข้างแยกตัวประกอบไม่ มันไม่มีอะไรอย่างนั้นเลย แต่มันจะมีเครื่องมือการกระทำที่เรียกว่าตัวดำเนินการ ภาษาอังกฤษขอใช้คำเท่ๆว่า operation นะครับ ภาษาไทยเรียกว่าตัวดำเนินการ ตัวดำเนินการหรือ operation นะครับในตรรกศาสตร์มีอะไรบ้าง ที่เริ่มตัวแรกที่เริ่มที่ and ภาษาไทยก็เรียกว่าและนะพี่เรียกทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยว่า and สัญลักษณ์หน้าตามันหน้าตาเป็นเหมือนตัว V กับหัวนะปกติตัว V เราเขียนอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี้เอา V ตูดชี้ขึ้นข้างบน ปกติตัว V ตูดชี้ข้างล่างนะครับสัญลักษณ์ and คือตัว V หันตูดชี้ข้างบน ทีนี้ and นะครับมันคือการเอาตัวประพจน์2ประพจน์มากระทำกัน และผลลัพธ์จะมีรูปแบบที่ตายตัวในลักษณะของเครื่องหมายนี้ก็คือที่จะจำว่าจริงคู่ได้จริง ความหมายนี้ก็คือถ้าน้องเอาประพจน์ที่มีค่าความจริงนะครับเป็นจริงนะมีค่าความจริงเป็นตัว t กับประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นตัว t นำมันมาเข้าสัญลักษณ์ and กัน ผลลัพธ์ที่น้องได้ น้องจะได้ตัว true หรือตัวจริงออกมา เป็นคำตอบของการกระทำ operation นี้ ซึ่งพี่จะให้น้องจำได้เลยแบบง่ายๆว่าสัญลักษณ์ and นั้น ถ้าซ้ายและขวาตัวใดตัวหนึ่งหรือทั้งคู่เป็นเท็จหรือเป็น false ขึ้นมาปุ๊บผลลัพธ์ที่ได้น้องจะได้เท็จหมดเลย มีชุดเดียวเท่านั้นที่ผลลัพธ์จะได้เป็นจริง คือซ้ายและขวาต้องจริงทั้งคู่ พี่ท่องสั้นๆว่าจริงคู่ได้จริง คือเวลาเราเรียนพวก operation สัญลักษณ์การดำเนินการเนี่ยเวลาเรียนในห้องเนี่ยเขาก็จะสอนว่าเฮ้ยสัญลักษณ์นี้มีความเป็นไปได้ 4 แบบนะ อันนี้ 4 แบบ 4 แบบ 4 แบบไม่ ถ้าเรามานั่งจำอย่างนั้นโคตรงง งงตายห่าเทคนิคของพี่การจำเรื่องนี้คือจำจุดไฮไลท์ของมันเว้ยจำจุดไฮไลท์ว่าสัญลักษณ์นี้นะครับตัวไฮไลท์มันคืออะไรอ่ะ and ใช่ไหมจริงคู่ได้จริงท่องง่ายๆแค่นี้จบ ต่อไป or ภาษาไทยเรียกว่าหรือ สัญลักษณ์ก็จะเป็นตรงข้าม and พี่ใช้คำว่า or เป็นสิ่งตรงข้ามกับคำว่า and คำว่าสิ่งตรงข้ามกับคำว่า and คืออะไร and พูดว่าจริงคู่ คุณได้จริง or ตรงข้ามเท็จคู่มึงได้เท็จเห็นไหมพี่ไม่สอนนะ ไม่ได้สอนเลยว่า and เฮ้ยมีสี่ตาราง จริง ๆ ได้อะไรจริงเท็จเท็จจริงได้อะไรไม่สอนอย่างนั้นเลย สอนให้จำไฮไลท์ของแต่ละอันเลยว่า and นะ จริงคู่เท่านั้นตอบจริง ถ้าไม่ใช่เท็จหมด ส่วน or ท่องตรงข้ามเท็จคู่ได้เท็จความหมายก็คือถ้าเราเอาประพจน์ที่มีความจริงเป็นตัว f มาทำสัญลักษณ์ or กับประพจน์ที่มีความจริงเป็นตัว f f or กับ f นะถ้ามัน or กันเนี่ยเรียกว่าเท็จคู่ผลลัพธ์จะได้เท็จถ้าตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงนะถ้าตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงขึ้นมาผลลัพธ์การ or นี้เป็นจริงตลอดกาลได้เลยนี่คือการกระทำ operation or นะเรามี2 operation แล้วนะ operation and operation or ต่อไป operation ที่ 3 พี่เรียกว่า if then if จุดจุดจุด then ภาษาไทยเรียกว่าถ้าแล้วถ้าจุดจุดจุดแล้วถ้าเกิดสิ่งหนึ่งแล้วจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยถ้าแล้ว if then นะครับสัญลักษณ์การ operation if then คือลูกศรของแท้ต้องหันด้านขวาถ้าของปลอมนะครับหันด้านซ้ายแท้ต้องหันด้านขวานะครับควยถอกจำไว้ if then เนี่ยเป็น operation ที่พี่ว่าคำวลีการจำมันดูยาวสุดและยาวนิดหนึ่ง if then พี่ท่องสถานะที่มันเป็นไฮไลท์ของมันเลยนะ if then สถานะไฮไลท์ของมันคือหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จเป็นอะไรที่ยาวที่สุดละหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จความหมายก็คือถ้าน้องเอาประพจน์ที่มีความจริงเป็น t operation สัญลักษณ์ถ้าแล้วกับประพจน์ที่มีความจริงเป็นเท็จโดย t อยู่หน้าเท็จอยู่ข้างหลังถ้าหน้าจริงหลังเท็จขึ้นมาเมื่อไหร่ผลลัพธ์อันนี้ได้เป็นเท็จทันทีอ่ะ <coughs> เองอาจจะงงว่าทำไมกูเขียนเส้นเท่ากับ3ขีดนะพี่สอนพันธะเคมีหรือเปล่าไม่ใช่นะครับคือสัญลักษณ์เท่ากับในเรื่องตรรกศาสตร์เนี่ยเขาจะใช้ขีด3ขีดเป็นบทคณิตศาสตร์เดียวนะครับที่เองเรียนทุกบทเลยตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 เนื้อหาบทนี้บทเดียวเครื่องหมายเท่ากับไม่ใช้3ขีดอย่างอื่นนะบทอื่นพี่บอกเลยนะเท่ากับคือ2ขีดตาม standard สากลโลกกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ให้มันงงทำส้นตีนที่อะไรนะครับแต่มันเป็นเหตุผลของมันนะครับพี่จำเหตุผลแบบเป๊ะๆไม่ได้แต่มันใช้เป็นเรื่อง signature เรื่องเดียวเท่ากับภู3ขีดเป็นควยอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยทีนี้ if then เนี่ยถ้าเหตุการณ์ if then ไม่เกิดเป็นหน้าจริงหลังเท็จขึ้นมาเมื่อไหร่เป็นจริงคู่เท็จคู่หรือเท็จจริงผลลัพธ์นั้นนะครับตอบ true หมดเลยมีผลลัพธ์นี้ผลลัพธ์เดียวหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จจำไว้นะน้องต่อมา and ไปแล้ว or ไปแล้ว if then มาแล้วใช่ไหมอันที่4นะถ้าสอนเป็นภาษาอังกฤษอันที่4เรียกว่า if and only if มันคือภาษาไทยเรียกว่าก็ต่อเมื่อชื่อมันยาวสัสสัญลักษณ์มันจะเป็นตัวแบบเนี้ยน้องสัญลักษณ์เป็นแบบเนี้ย เป็นเหมือนลูกศรอันบนแต่เป็นลูกศรชี้ปลาย2แฉกหลักการจำอันนี้นะครับมันจะมีหลักการจำว่าเหมือนจริงต่างเท็จคำว่าเหมือนจริงต่างเท็จในที่นี้ก็คือถ้าเราเอาประพจน์ที่ความจริงเหมือนกันทั้งคู่นะครับมากระทำสัญลักษณ์นี้ผลลัพธ์จะเป็นจริงตลอดเช่น T ก็ต่อเมื่อกับ T F ก็ต่อเมื่อกับ F ถ้าน้องเอาผลลัพธ์ประพจน์นะครับที่มีค่าความจริงเหมือนกันเนี่ยซ้ายขวาเหมือนกันซ้ายขวาเหมือนกันสัญลักษณ์เฮียนี่แม่งจะตอบจริงเลยแต่ถ้าซ้ายกับขวาผลลัพธ์ต่างกันขึ้นมานะครับโดยไม่สนใจเลยนะครับว่าจะต่างกันยังไง TF หรือ FT ก็ได้ถ้าต่างกันเป็นเท็จทันทีครับถ้าเหมือนกันเป็นจริงจำง่ายๆก็ได้ครับเหมือนจริงต่างเท็จอันสุดท้ายอันที่5บางคนก็เรียกว่า not บางคนก็เรียกว่า negation มีหลายชื่อภาษาไทยคือไม่หน้าตาสัญลักษณ์มันเหมือนตัวเนี่ยถ้าน้องเคยเล่น ใช้คอมพิวเตอร์นะถ้าใช้คอมพิวเตอร์แป้นพิมพ์คีย์บอร์ด สังเกตตรงปุ่มเปลี่ยนภาษา มันจะมีสัญลักษณ์เหมือนอันเนี้ยถ้าสมัยก่อนพี่เรียกปุ่มอันนี้กับเพื่อนๆว่าปุ่มตัวหนอนนะครับสัญลักษณ์มันจะเหมือนแบบปุ่มตัวหนอนบนแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดของเรา สัญลักษณ์นี้ในตรรกศาสตร์เรียกว่า not เรียกว่า negation ภาษาไทยก็เรียกตรงๆว่าไม่ หน้าที่ของมันนะครับ อันนี้พูดเป็นหน้าที่แล้วกันใช้กับค่าความจริง ถ้าน้องเอา not ไปใส่หน้า t เอา not ไปใส่หน้า f สิ่งที่เกิดขึ้นคือ not t กลายเป็น f not f กลายเป็น t เนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรประมาณในลักษณะอย่างเงี้ยทีนี้สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่จะให้น้องจำคือลำดับการทำตรรกศาสตร์ก็คือคณิตศาสตร์อย่างหนึ่งเวลาเจอวงเล็บนะครับโดยทั่วไปพื้นฐานพี่จะทำในวงเล็บก่อน แล้วพอเราเข้ามามองในวงเล็บในสุดแล้วลำดับการทำจำไว้ให้ดีเลยนะลำดับการทำถ้าน้องเจอ not not ทำก่อน ต่อจาก not ก็จะเป็นสัญลักษณ์ and สัญลักษณ์ or ถ้าเจอ not not ทำก่อน ต่อจากสัญลักษณ์ and สัญลักษณ์ or ก็จะเป็นสัญลักษณ์ไอตัวนี้ ถ้า and or ทำเสร็จแล้วไม่มีวงเล็บคั่นก็ทำตัวนี้ต่อทำไอถ้าแล้ว ถ้าต่อจากถ้าแล้วเสร็จเจอตัวนี้สัญลักษณ์ก็ต่อเมื่อทำหลังสุดเนี่ยเรียงตามลำดับนะครับ เจอ not not ทำก่อน and or รองลงมา ถ้าแล้วอันดับที่ 3 ก็ต่อเมื่ออันดับที่ 4 คืออันเนี้ยสองนี้มันจะทำก่อนเลยนะ ถ้ามันเจอแบบส่วนใหญ่นะ มันจะคั่นวงเล็บกัน ถ้ามันปะปนในระบบเดียวกันเนี่ยไม่มีส่วนใหญ่ไม่มีนะครับ and or ไม่วางปะปนระบบเดียวกัน แต่เป็นตัวเปรียบเทียบว่ามันจะเป็นแก๊งลำดับใครทำก่อนทำกลางทำปลายทางทำสุดท้ายนะครับ นี่คือ operation สัญลักษณ์ทั้งหมด และหน้าตาลำดับการกระทำถ่ายรูปหรือจดไว้เลยก็ได้นะครับ ถ่ายรูปหรือจดไว้เลยก็ได้ สิ่งนี้สำคัญโคตร พี่พูดเลยว่าสำคัญโคตรนะบอกเลยสำคัญโคตรโคตรต่อมาหลังจาก operation นะครับ เราเรียนรู้แล้วเห็นแล้วพี่ท่องให้ฟังนะมี 5 ตัวมีอะไรบ้าง and or นะครับ if then นะจะจำเป็นภาษาไทยก็ถ้าแล้ว if and only if จำเป็นภาษาไทยก็ก็ต่อเมื่อ แล้วก็ not นะครับสัญลักษณ์หน้าตาตามนี้ลำดับการทำถ้าเข้ามาในวงเล็บในสุดแล้ว เริ่มทำลำดับตามนี้ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างโจทย์ ทฤษฎีพื้นฐานเรื่องนี้เลยนะ เรื่องนี้รากฐานของมันนะครับ คือตารางค่าความจริง ภาษาอังกฤษเรียกว่า truth table คือถ้าเราสามารถสร้างตารางค่าความจริงได้ น้องจะไปต่อเรื่องที่ advanced ขึ้นของพวกนี้ได้หมดเลยเกือบทุกเรื่องนะครับ รากฐานของตรรกศาสตร์ คือตารางค่าความจริง เรามาดูbasic ของตรรกศาสตร์ก่อนอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องมือพวกนี้มาทำตัวโจทย์กันนะครับ มันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ตัวอย่างโจทย์นะครับ ขอเปิดมาในหน้าที่3มาเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอะไรหรอก มันไม่ได้ยากอะไร มาเป็นภาษาอังกฤษใส่ตารางนี้มาให้เลย ใส่มาให้อย่างสวยเลย โจทย์สั่งว่า express นะครับ the truth table of the following proposition proposition ตรงนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือประพจน์เนี่ยแหละ บางครั้งเขาก็เรียกว่า statement นะครับ บางทีก็เรียกว่า proposition แล้วแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ ภาษาไทยก็ไอเนี่ยแหละ ประพจน์ express the truth table จงสร้างจงหา truth table ตั้งมาให้น้องแล้ว อันดับแรกพี่ตั้งมาให้น้องก่อน เดี๋ยวมันจะมีข้อให้น้องได้ลองตั้งเอง โอเคเนี่ยพี่ทิ้งสัญลักษณ์ตรงนี้ไว้ให้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้ยังไง มันทำยังไง อันดับแรกนะครับ การตั้งตารางค่าความจริง การตั้ง truth table การสร้างการผลิต truth table อันดับแรกคือให้เรามามองในโจทย์ก่อน ให้เรามามองในโจทย์ว่า ตอนนี้ถ้าพี่ ดูประพจน์ที่กำลังเห็นนะตอนนี้นะครับ ไล่ตั้งแต่ตัว P ไปยันจนขวาสุดที่ตัว R พี่สามารถนับตัวแปรแบบไม่ซ้ำกันเลยนะ ตัวแปรแบบใช้คำว่าไม่ซ้ำกันเลย ได้ทั้งหมดสูงสุดกี่ตัวแปรคำตอบที่พี่เห็นตอนนี้เลยคือ3ตัวแปร มี P Q R ก้อนนี้ก็มี P Q R แล้วไม่นับซ้ำนะครับ ตอนนี้ตัวแปรแบบไม่ซ้ำกันคือ 3 ตัว ทีนี้ต่อมาถ้าเราพบว่าตัวแปรแบบไม่ซ้ำกันเรามีทั้งหมด 3 ตัว จะทำให้น้องสร้างจำนวนเคสได้เท่ากับทั้งหมด 2 ยกกำลังตัวแปร หรือก็คือ 2 ยกกำลัง 3 ซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับ 8จำนวนตัวแปรเป็นเหตุการณ์ในการสร้างเคสนะครับ ถ้าสมมุติว่ามี 2 ตัวแปร 2กำลัง 2 ก็คือ 4 เหตุการณ์ 3 ตัวแปร 2กำลัง 3 8 เหตุการณ์นะ 4 ตัวแปรก็ 16 เหตุการณ์ เหตุการณ์จะทวีคูณเยอะขึ้นครับ อันนี้ 8 เหตุการณ์ก็สไลด์ลองนับดูดีๆเนี่ย 8 ช่อง ต่อมาก็คือวิเคราะห์ตัวที่อยู่ในวงเล็บข้างในสุดก่อน ซึ่งตอนนี้สิ่งที่พี่เห็นว่าเป็นวงเล็บที่อยู่แบบชั้นข้างในสุดนะ คือพี่เห็น Q V R P and R เนี่ย Q O กับ R P and กับ R พี่เอามาหาตัวนี้ก่อนเลย Q O R แล้วก็ P and R แต่ทีเนี้ยเวลาทำเนี่ยให้เราทำเคลียร์ไปเป็นทีละหน้าเซตวงเล็บ ก็คือถ้าพี่คิด Q O กับ R เสร็จใช่ป่ะ ก็จะเอาผลลัพธ์วงเล็บนี้มากระทำ operation ถ้าแล้วกับตัว P ต่อเนี่ยทำ2นี้ต่อ ถ้าจบ 2 อันนี้ก็จะจบชุดก้อนแรก Q O กับ R Q หรือกับ R ทำยังไงสัญลักษณ์หรือสัญลักษณ์หรือนะครับก็สอนไปว่าเท็จคู่ได้เท็จ and จริงคู่ได้จริง แต่ประเด็นตรงนี้ไม่สำคัญ ประเด็นสำคัญคือพอเราสร้าง 8 ช่องเหตุการณ์ขึ้นมา เราจะทราบได้ไงว่าพี่จะต้องสมมุติ PQR เป็นความจริงเป็นความเท็จด้วยอะไรบ้างคำตอบเลยนะครับมันมีหลักการสมมุติง่ายๆ มันมีหลักการสมมุติว่าถ้าตอนนี้เรามอง P เป็นตัวแปรตัวแรก Q ตัว 2 R ตัวที่ 3 เหตุการณ์มีทั้งหมด 8 ช่องใช่ไหมตัวแปรตัวแรกจะสมมุติเลยจริงเท็จมีอย่างละครึ่งจริง 4 เท็จ 4 เลย P มี T 4 ตัว P มี F 4 ตัวจริง 4 เท็จ 4 ต่อมาพอขึ้นตัวแปรตัวที่ 2 ค่าความจริงจะลดลงครึ่งหนึ่ง เมื่อกี้เราบอกว่าตัวแรกจริง 4 เท็จ 4 ใช่ไหมตัวต่อไปเหลือจริง 2 เท็จ 2 แต่ทีนี้ถ้าเราพูดแค่ว่าจริง 2 เท็จ 2 จะได้แค่ 4 เหตุการณ์ เราต้องการให้มันเกิด 8 เหตุการณ์ทำยังไงให้ครบ 8 เหตุการณ์ เราเขียนจริง 2 เท็จ 2 ใช่ไหมเอาไอ้จริง 2 เท็จ 2 เนี่ยเบิ้ลเพิ่ม ถ้าน้องเบิ้ลเพิ่มปุ๊บครบ 8 เหตุการณ์เลย ตัว P ตัวแปรแรกจริง 4 เท็จ 4 ตัวแปร 2 จริง 2 เท็จ 2 ถ้าขึ้นตัวแปร 3 ความจริงก็ต้อง drop ลงอีกจากจริง 2 เท็จ 2 drop ลงเหลือจริง 1 เท็จ 1 แต่ถ้าน้องเขียนจริง 1 เท็จ 1 แม่งได้แค่ 2 เหตุการณ์เองนะ เราต้องการ 8 เหตุการณ์ใช่ไหมก็จริงเท็จจริงเท็จจริงเท็จเบิ้ลเพิ่มจนครบ 8 ตอนนี้เราเบิ้ลเพิ่มจนครบหมดแล้ว ทุกตัวมีค่าความจริงที่เราสมมุติขึ้นมาหมดแล้ว เอาละทีนี้เราจะทำการ operation Q O กับ R ดูคอลัมน์ Q ดูคอลัมน์ R จำคำพี่ไว้ง่ายๆ เวลาทำเรื่องนี้หาสถานะของสัญลักษณ์นั้นที่มันเป็นไฮไลท์ ตอนนี้สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ O จุดไฮไลท์ของ O พี่สอนว่าเท็จคู่ได้เท็จน้องลองดูสิครับบรรทัดไหนเห็นเท็จคู่ สิ่งที่พี่เห็นเท็จคู่บรรทัด 4 F คู่ได้ F เขียนเลย มีอีกไหม F คู่ ปึ๊บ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 เฮียเจออีก F คู่ได้ F ดูนะ พอเราไล่บรรทัดที่เป็นสถานะไฮไลท์สิ้นสุดแล้ว มั่นใจว่าไม่มีเท็จคู่อีกต่อไปแล้ว ช่องที่เหลือมันออกัน และมันไม่ใช่เท็จคู่ใช่ไหม ผลลัพธ์ความจริงจะตรงข้ามกับตัวนี้ คือตอบจริงหมดเลย นี่คือวิธีการไล่ พี่ไม่มานั่งดูนะว่าแต่ละตัวจริงคู่ตอบอะไร จริงเท็จเท็จจริงตอบอะไรไม่ พี่หาตัวที่มันเป็นไฮไลท์ของเครื่องมืออันนั้น เมื่อพี่จบการหาตัวไฮไลท์ของเครื่องมือนั้นปุ๊บนะครับ ผลลัพธ์ความจริงช่องที่เหลือจะตรงข้ามกับตัวพวกเฮียนี่หมดเลย นี่คือเทคนิคการทำแบบเร็วแบบง่าย แบบไม่ปวดหัวด้วยอ่ะต่อมามันเอาผลลัพธ์ความจริง Q O กับ R ช่องนี้กระทำท่าแล้วกับตัว P พี่ก็ไปไฮไลท์ผลลัพธ์ของตัว P พี่ก็มาไฮไลท์ผลลัพธ์ของไอตัว Q O กับ R ตอนนี้ P อยู่ข้างหน้า Q O กับ R อยู่ข้างหลัง สัญลักษณ์ถ้าแล้วหรือภาษาอังกฤษ if then มีไฮไลท์ของมันอยู่ว่า หน้าจริงหลังเท็จตอบเท็จได้เลย ทีนี้เรามาดูสิครับ อันไหนบ้างเป็นหน้าจริงหลังเท็จ หน้าจริงหลังจริงนะมองข้ามมาครับ หน้าจริงหลังจริงไม่สน เห็นบรรทัด 4ไหมครับ P ตัวหน้าเป็นจริง Q O R ตัวหลังเป็นเท็จ หน้าจริงหลังเท็จตอบเลยได้เท็จนะถัดมาหน้าเท็จหลังจริง ไอ้พวกที่ข้างหน้ามันเป็นเท็จ สัญลักษณ์นี้ไม่มองเลยครับ ถ้าข้างหน้าเป็นเท็จเมื่อไหร่หยุดมองได้เลยครับ ให้มองที่ข้างหน้าเป็นจริงก่อน เจอหน้าจริงแล้วสแกนต่อว่าตัวไหนหลังเท็จ พี่เจอตัวเดียว พี่เจอตัวเดียวตัวนี้เรียกว่าหลังเท็จอ่ะแล้วทีนี้ช่องที่เหลือล่ะพี่ต้องทำยังไง ต้องไปไล่สถานะ 4 ช่องของนี้ต่อไหมพี่พูดเลยว่าไม่ ถ้าช่องที่เหลือ 7 ช่อง ไม่ใช่เหตุการณ์หน้าจริงหลังเท็จ ช่องที่เหลือผลลัพธ์คำตอบตรงข้ามตัวนี้หมดเลย คือตอบ true หมดเลย ตอบจริงหมดโคตรง่ายพี่บอกเลย ตอบจริงแม่งหมดเลยเฮียทีนี้ต่อมาชุดช่องซ้ายตอนนี้พี่เคลียร์จบไปแล้ว ผลลัพธ์ช่องซ้ายตอนนี้คาอยู่ที่ตัวสีแดง เดี๋ยวเรามากระทำกันต่อว่าตัวสีแดงนี้ต้องทำอะไรต่อ แต่ถัดมาพี่มาทำก้ามปูตัวหลัง ก้ามปูตัวหลังพี่เห็นวงในสุด P and กับ R และก็เอา P and กับ R ทำสัญลักษณ์ก็ต่อเมื่อกับตัว Q เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงต่อเกิดอะไรขึ้น P and กับ R ใช่ไหมP and กับ R P and กับ R ดูช่อง P ดูช่อง R ฝากให้ สัญลักษณ์ and มีสถานะไฮไลท์ของมันอยู่ว่าจริงคู่ได้จริง เราก็ไปหาเลยครับที่ P เป็น T R เป็น T เห็น T คู่ตอบ T เห็น T คู่ตอบ T T F ไม่สน T คู่ตอบ T ช่องที่ 3 เจออีกไหม TF ไม่สน ทีนี้ตัวที่เหลือข้างหน้าเป็น F แล้ว เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิด T คู่ ฉะนั้นได้จริงคู่นะครับแค่ช่อง 1 กับช่องที่ 3 ส่วนช่องที่เหลือตอบอะไร ช่องที่เหลือมันไม่ใช่จริงคู่ สัญลักษณ์ and บอกว่าจริงคู่เท่านั้นที่จะได้จริง ถ้าช่องที่เหลือไม่ใช่จริงคู่ ผลลัพธ์ตรงข้ามตัว T ตอบ F หมดเลย ผลลัพธ์ตรงข้ามตัว T ตอบ F หมดเลย ตุ้มตอบ F หมดเลย ต่อมานะต่อมา Q ทำก็ต่อเมื่อกับ P and R Q ทำก็ต่อเมื่อกับ P and R Q ช่องนี้ แล้วก็ P and R ช่องนี้ ทีนี้สัญลักษณ์ก็ต่อเมื่อ ให้น้องหาช่องที่เหมือนครับ หาช่องที่เหมือน เอาเหมือนกันอย่างเดียว ต่างกันพี่ไม่สนใจ Q เป็น T P เป็น T เฮ้ยเหมือนกัน เหมือนกันตอบ T เหมือนกันตอบ T Q เป็น T อันนี้เป็น F ไม่สน เอาเหมือนอย่างเดียว FT ไม่สน FF โอเคเหมือนตอบ T TF ไม่เหมือนไม่เอา TF ไม่เหมือนไม่เอา FF F F 2 ช่องสุดท้ายเหมือนกันตอบ T สัญลักษณ์ก็ต่อเมื่อให้หาคู่ที่เหมือน T เหมือนกัน F เหมือนกันตอบ T ได้เลย ช่องที่เหลือมันไม่เหมือนกัน คือถ้ามันไม่เหมือนกันเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันไม่เหมือนกันนะครับ มันจะตอบตรงข้ามตัว T คือตอบ F หมดเลย เท็จคู่เหมือนกันได้จริงนะจริงคู่เหมือนกันก็ได้จริงสำหรับสัญลักษณ์นี้เหมือนกันเป็นจริง สุดท้าย เอาชุดก้ามปูก้อนซ้ายตัวนี้ทำสัญลักษณ์ อกับชุดก้ามปูก้อนขวา มันทำไปทำมาทำไปทำมาแบบนี้ เสร็จปุ๊บนะครับ สัญลักษณ์ อพี่สอนไว้ว่าให้หาเท็จคู่ ไล่ตั้งแต่คู่ชุดบน พี่เจอไหมเท็จคู่ 3 ช่องแล้วก็ยังไม่เจอ 4 ช่องแล้วก็ยังไม่เจอ ยันจนช่องสุดท้ายพี่ก็ไม่เจอ พี่ไม่เจอเท็จคู่เลยสักช่องแล้วทำยังไงคำตอบวันนี้จะตอบอะไร ถ้าสัญลักษณ์การอไม่เจอเท็จคู่เลยสักชุดเดียว ผลลัพธ์นี้จริงหมดเลยทุกช่อง ตอบจริงหมดเลยทุกช่องครับ ก็ถ้าเจอเท็จคู่ตอบเท็จไง แต่ถ้าไม่เจอตอบจริงหมด แค่นี้เลย โอเคไหมอ่ะแค่นี้เลย นี่คือวิธีทำข้างล่างพี่ก็จะใส่โน้ตไว้ให้ว่าเนี่ยเหมือนจริงต่างเท็จ if and only if อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ โอเคไหม